โควิดค่ะ วัคซีน แล้วเราอย่างที่มองในเมืองไทยอะค่ะ เราดูวิธีใช่ไหมคะ แต่ก่อนเราจะดูวิธีการตรวจ PCR หรือว่าวิธีการตรวจโควิด เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าคนในเมืองไทยหาวิธีการตรวจ ATK เราเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น มันจะมีการเทรนที่เรามองเห็นเลยค่ะว่า คนก็เปลี่ยนจากแบบตกใจว่าโควิดคืออะไร วิธี register วัคซีนเป็นยังไง กลายเป็นว่าวิธีตรวจ ATK ยังไง วิธีรักษาโควิดที่บ้านคืออะไร มันจะเห็นเลยว่าเราก็เริ่มปรับตัวมาดูแลตัวเองที่บ้านมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ปีหน้าค่ะอย่างที่เห็นอย่างที่บอกเทรนด์ที่เราเห็นรอบโลกเลยนะคะคือการที่เราเริ่มปรับตัวออกจากโควิดละที่เราเห็นได้ง่ายๆนะคะ search เกี่ยวกับร้านอาหารค่ะในเมืองไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 57% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วหรือว่าคาเฟ่ค่ะก็เพิ่มขึ้นถึง 34% ค่ะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะหรือว่าถ้าอย่างคำว่าเที่ยวค่ะในปีนี้เนี่ยก็เพิ่มอีกตั้งกว่าครึ่งคือเพิ่ม 53% แน่นอนว่าแต่ก่อน2ปีที่ผ่านมาเราไม่ต้อง search ว่าเที่ยวเลยเพราะว่าเราไปไหนไม่ได้ใช่อันนี้เราเพิ่มตั้ง 53% แต่ที่ใส่ว่าน่าสนใจกว่านั้นนะคะคือคำว่าโรงหนังไม่แน่ใจว่าได้ไปดูหนังหรือเปล่าแต่ว่าโรงหนังค่ะเพิ่มขึ้น 24% ในปีนี้แล้วที่สำคัญกว่านั้นอาจจะคุณเคยคอนเสิร์ตที่เราไม่ได้จัดกันมา 2-3 ปีคอนเสิร์ตค่ะคน search มากขึ้นถึง 135% ค่ะเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เราก็เห็นได้เลยว่าคนไทยเนี่ยพร้อมที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมกิจกรรมนอกบ้านกิจกรรมสันทนาการกับเพื่อนๆครอบครัว น่าจะเป็นผลดีกับผู้ประกอบการนะคะ จริงๆ yearinsearch เนี่ยที่เรา release ออกมาเนี่ยนอกจากว่าเราอยากบอกว่าอะไรที่มัน popular เนี่ยความรู้ที่ได้เฉยๆจาก list พวกนี้เนี่ยจริงๆผู้ประกอบการเอาไปต่อยอดได้นะคะ อย่างเช่นคาเฟ่ค่ะคำ search หาใน list คาเฟ่เนี่ยจะเห็นเลยว่า 9 ใน 10 คือคาเฟ่นอกกรุงเทพ ด้วยซ้ำคือคนน่ะก็ขับรถไปที่ใกล้ๆ หรือว่าชวนกันไปที่คนอันนี้ก็หมายถึงคนกรุงเทพนะคะไปคาเฟ่นอกกรุงเทพหาสถานที่ต่างๆ แต่ก่อนน่ะเราจะคิดกันว่าไอ้ cafe hopping อ่ะเป็นคนกรุงเทพทำแต่จริงๆไม่ใช่ในแทบทุกจังหวัดมีคาเฟ่ดังๆ มีอะไรที่น่าสนใจเป็น opportunity ทั้งนั้น